Yamaha V4 จ่อมาปีนี้ใน MotoGP ข้อมูลเกี่ยวกับรถแข่งรุ่นใหม่ของค่ายซ่อมเสียง Yamaha ที่จะใช้เครื่องยนต์แบบ V4 นั้นเป็นข่าวที่วนเวียนอยู่ในวงการ MotoGP กันมาตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่หลังจากการเปิดตัวทีมแข่งสำหรับฤดูกาลใหม่ แบบพร้อมกันทั้งทีมโรงงานและทีมรอง พวกเขากลับยังใช้ตัวแข่งสูบเรียงคันเดิมอย่าง yzr-m1 จนหลายคนน่าจะหมดหวังที่จะได้เห็นรถคันใหม่กันแล้ว วันนี้เราเลยขอนำข้อมูลล่าสุดจาก Crash.net ที่ไปสัมภาษณ์ผู้จัดการค่ายซ่อมเสียงคนใหม่อย่างเปาโล ปาเวซิโอเกี่ยวกับรถที่เรารอคอย ซึ่งเราบอกได้เลยว่าผู้จัดการคนใหม่นั้นให้ข้อมูลแบบจัดเต็มและตรงไปตรงมาเกินกว่าที่เราคิดไว้มาก โดยเปาโล ปาเวซิโอได้ให้ข้อมูลว่าเป็นเรื่องจริงครับที่เรากำลังพัฒนาเครื่องยนต์แบบ 4 สูบ V และมันไม่ใช่แค่เครื่องยนต์ใหม่ แต่เป็นรถใหม่ทั้งคัน แต่มันก็เป็นเรื่องจริงอีกที่ตอนนี้เราต้องลงแข่งด้วยเครื่องยนต์แบบสูบเรียง เรายังพัฒนารถคันเดิมต่อไปตามปกติ และไม่สามารถทิ้งรถคันเดิมได้ เพราะเราต้องเตรียมตัวสำหรับปี 2026 ด้วย พวกเราพัฒนารถทั้งสองคันแบบควบคู่กันไป มันเหมือนกับการมีลูกแฝดนักแข่งของเราจะทุ่มสุดตัวกับรถสูบเรียง ส่วนทีมพัฒนาก็จะพัฒนารุ่น V4 ต่อไปจนกว่าเด็กน้อยของเราจะพร้อมออกจากโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นผมขอพูดให้ชัดเจนว่าทีมของเราจะใช้รถสูบเรียงตลอดการแข่งขันปี 2025 เพราะมันคงจะดูไม่มีเหตุผลถ้าจะเปลี่ยนไปใช้รถใหม่และเครื่องยนต์ใหม่กลางฤดูกาล และด้วยความที่รถใหม่ยังอยู่ในช่วงพัฒนาทำให้เรายังไม่รู้ว่ามันจะพร้อมตอนไหน แต่ถ้ามันพร้อมเราก็จะให้อากุสโต เฟอร์นันเดสใช้มันลงแข่งด้วยสิทธิ์ wild card เพราะเราใช้สิทธิ์นี้ได้ถึง 6 ครั้ง ซึ่งเหตุผลที่เราเลือกอากุสโตก็เป็นเพราะว่าเขายังมีความเป็นนักแข่งอยู่ เขายังอยากที่จะลงแข่ง ส่วนนักแข่งมือเก๋าอย่างคาร์ล ครัชโลและอันเดร โดวิซิโอโซที่มีประสบการณ์มากกว่าก็จะไปทำหน้าที่อื่น และเมื่อเขาถูกถามเกี่ยวกับรถใหม่ที่จะใช้เครื่องยนต์ขนาด 850 ซีซีสำหรับการแข่งขันภายใต้กติกาใหม่ในปี 2027 เปาโล พาเวซิโอโซก็ได้ให้ความเห็นว่ารถใหม่ที่ใช้เครื่อง 850 ซีซีนั้นจะเป็นเหมือนกับลูกของตัวสูบ V และสูบเรียง เราเชื่อว่ามันมีความเป็นไปได้อยู่มากมายเกี่ยวกับตัว V4 และเราก็น่าจะได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างเกี่ยวกับเครื่องสูบ V 1000 ซีซีแล้วนำมันไปต่อยอดกับเครื่อง 850 ซีซีแต่ก็ไม่แน่ว่ารถสูบเรียงอาจจะดีกว่าก็ได้ ซึ่งความเห็นดังกล่าวก็จะไปตรงกับความเห็นของฟาบิโอ กัวตาราโรที่ยังไม่อยากให้ความหวังกับเครื่องสูบ V มากนัก เนื่องจากคู่แข่งร่วมชาติอย่าง Honda ก็ใช้เครื่องยนต์สูบ V แต่ก็มีผลงานที่ไม่ดีเท่าไหร่เช่นกัน
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย